สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้ก็มากินเมนูก๋วยขนมจีน <c oughs> ใส่พริกป่นใส่น้ำปลาชิรลหน่อยนึงแล้วก็เข,ข้าวคั่วบีบมะมานาวใส่หนหน่อยแล้วก็ขยับก็อีกดีกัน phát có mì, sẽ om sẽ om sẽ om hiếu hiếu này, tần hoa mướt lẽ, bạch bồ búc bạch bồ búc măng thúngใหญ cái rồi, bạch bồ búc phác nồi này này măng thúngใหญ thế, dại mướt lẽ, thửa phắc dâu, thửa thửa phuong, khí tả đâu. không, măng khừa, rồi còn đi tê si เรตตีส่ภาษาฟินเล้อสองลูกจตกวะสองลูกมาละเออมาละสะตโอ้ยจกักอนิดเป็นไหลมารู้พี่น้องเลยพูดพิดพูดถูกเละเหนื่อยดาแลวันนี้นะเดินง,งานบ่ายสามลืมเอากระเป๋าลงจากรถวันหน้าง,งานคนที่ไปที่บานนวดึึ้นทำง,งานขึ้นรถไปทางานแล้วเขานะ่ะ ลืมกระเป๋าอยู่ในรถไม่มีใบเอไม่มีบัตรรถให้ขเขาออกมาส่งแกกลับบานแล้วนุดเลึกที่หลังแกแกขับรถมาส่งพอดีให้ใช้กลางไปรับอีกอ้อลังการมาเด้อใจพี่น้องมากินก้อยข้าวปุ้นกันแต่กินซัวข้าวปุ้นไปแล้วอ่ะคลิปแล้กกะจีไปนอนได้บัดมั่ง นอนไปเลยอาจะรอบนน,นอนนิดเดียวว่ากินมือเลยนะพี่น้องนาอแซบดิ แป๊บนึงเป็น้องลืมน้งเดินกินมาเรื่อยแต่น้ำเป็นเออเออ Se on vähän sukulaan. Ja suklaa. No mä siihen, että ne aika hyvissä. Tästä penkkiä on on vähän Hyvä. ihan pituvatta.

กดเท่าไหร่จะพายพาร่าถูพื้นนัก

rang kuat

Bàn yên chắc thùm chắc yam rồi đó, phí Cái này có 1 thùm khưng. Có phim lên. Ừ. ชายกลางดูนหนังดังอลังการดูโทราทัศน์เกี่ยวกับรถเข้อย่า Ô uh, lươn thật nó. No. ừ. Im là cha phi non Cái kính năng nóng bây Đấy năng, đêm thì mốt Tiếp ạp nam nó จ้าพี่น้องปัญญาจ้าจะกันเก็บหน้าจ้าฟันดีจ้าทุกๆคนสวัสดีจ้า